สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำกาแฟพระจันทร์ยิ้ม กลิ่นหอมอร่อยมาก มีสารอาหารที่มีประโยชน์ ยี่สิบเก้า ชนิดในซองเดียว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ เหมาะสำหรับคอกาแฟรักสุขภาพ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานเข้ามาที่ด้านในของพระราชวังนักดาบเมฆา แล้วเกิดการต่อสู้กับหญิงสาวที่มีชื่อว่าหลีฮั่วเอ๋อ ท้ายที่สุดถังซานก็สามารถเอาชนะนางได้ นอกจากนี้ยังพบว่าพลังธาตุไฟของนางมีผลต่อค้อนทลายสวรรค์ จึงคิดว่าหากใช้งานร่วมกับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา ย่อมสามารถหลอมค้อนให้กลายเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ หลีฮั่วเอ๋อพูดขึ้นว่า มนุษย์ ถ้าเจ้าช่วยข้าออกไปจากที่นี่ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ประโยคนี้ความเป็นถังซานที่พูดออกมา ถังซานก็เอ่ยว่าตกลง หากเป็นไปตามที่เขาคิดเอาไว้ ถ้าต้องการจะออกไปจากที่นี่ เกรงว่าต้องสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ที่สร้างมาจากวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทร หลีฮั่วเอ๋อกล่าวว่า ข้าต้องการใช้พลังเทคนิคการหมุนค้อนของเจ้า ร่วมกับเจตนารมณ์แห่งดาบของข้า เพื่อทำลายสุสานนี้ แล้วจึงจะออกไปได้ หลีฮั่วเอ๋ออธิบายเรื่องนี้อย่างชัดเจน นางมีความคิดแบบนี้ อาจเป็นเพราะการโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยค้อนของถังซาน ที่ใช้งานร่วมกับสายเลือดนกยูง สามารถทำลายเสาวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรได้ จึงคิดว่าแผนนี้มีความเป็นไปได้ แต่ในสายตาของถังซาน ความคิดนี้เป็นไปไม่ได้ เจตนารมณ์แห่งดาบที่อยู่ระดับพระเจ้าของนาง คงทำได้เพียงทำให้ฝุ่นบางส่วนตกลงมาจากหลังคาพระราชวังเท่านั้น ใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่า วิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรที่อยู่บนหลังคาหนาขนาดไหน แม้ว่าจะเป็นการร่ายรำที่สมบูรณ์แบบของวิถีค้อนวายุสมบัติปั่นป่วน ที่ใช้งานร่วมกับสายเลือดนกยูง สามารถระเบิดพลังการโจมตีที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าระดับพระเจ้า แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำลายหลังคาที่นี่ได้ ถังซานพยายามอธิบายให้หลี่ฮั่วเอ๋อฟังเกี่ยวกับแผนการของเขาแต่ก็ไม่ได้ผล หญิงสาวคนนี้ยังคงดื้อดึงให้ถังซานทำตามที่นางพูด ไม่อย่างนั้นนางจะฆ่าเขาทันที ถังซานไม่อยากขัดใจนาง แล้วร่ายรำวิธีค้อนวายุสามารถปั่นป่วนครบ แปดสิบเอ็ด ครั้ง ก็มีมังกรดำพุ่งออกมา ส่วนหลี่ฮั่วเอ๋อใช้หยดเลือดหนึ่งหยด หยดลงไปที่ดาบก็มีมังกรไฟพุ่งออกมา ในเวลานี้ทั้งมังกรดำและมังกรไฟต่างพุ่งชนเข้ากับหลังคาของพระราชวังพร้อมๆกัน พระราชวังทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดแรงกดดันมหาศาลที่มองไม่เห็นปรากฏขึ้น เพียงไม่นานทางพระราชวังก็กลับมาสงบอีกครั้ง แผนการของหลี่ฮั่วเอ๋อใช้ไม่ได้ผล แต่อย่างน้อยนางก็ช่วยปัดฝุ่นให้กับที่นี่ เมื่อเห็นว่าการร่วมมือกันไร้ประโยชน์ หลี่ฮั่วเอ๋อก็ยังไม่ลดละความพยายาม ระเบิดพลังธาตุไฟและเจตนารมณ์แห่งดาบโจมตีออกมาหลายครั้ง แต่พระราชวังก็ยังคงเป็นปกติ ไม่ว่าจะโจมตีหนักหน่วงเพียงใดก็ตาม นางก้มหน้าลงด้วยความสิ้นหวัง ใบหน้าเต็มไปด้วยความหงุดหงิด นางถูกขังอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาร้อยปี ถังซานก็คาดเดาได้ทันที หลังจากเห็นการแสดงออกของนาง ว่านางถูกเลือกให้เป็นผู้สืบทอดด้วยความไม่เต็มใจ หลี่ฮั่วเอ๋อพูดขึ้นว่าเจ้ารู้ไหมว่าเดิมทีข้าเป็นดอกบัวไฟในทะเลแรงลาวาที่ดูแลโดยชนเผ่าฮั่วหลี่ ต่อมาจักรพรรดิผู้หลี่ฮั่วเดินทางผ่านมาแล้วจับตัวข้ามาที่ราชสำนักโดยบอกว่าข้าคือคนที่บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น ร่างกายธาตุไฟของข้าสามารถสืบทอดความสามารถของเขาได้ดีที่สุด หลังจากนั้นข้าก็ถูกขังอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาร้อยปี จักรพรรดิผู้หลี่ฮั่วบอกว่าเขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อข้าทะลวงเข้าถึงระดับพระเจ้า จากน้ำเสียงของหลี่ฮั่วเอ๋อเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่มีต่อจักรพรรดิผู้หลี่ฮั่ว ถังซานเองก็ต้องการออกไปจากที่นี่เหมือนกัน เพื่อทีมสื่อไหลเคอร์ เพื่อมวลมนุษยชาติ และเพื่อเหมยกงจือ ก็พูดอย่างเคร่งขรึมว่า หลี่ฮั่วเอ๋อข้ามีวิธีที่จะออกไปจากที่นี่ แต่ข้าต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเจ้า วิธีไหนหลี่ฮั่วเอ๋อเอ่ยถาม หากโดยทั่วไปถังซานเป็นเพียงมนุษย์ที่อยู่ระดับแปด หลี่ฮั่วเอ๋อจะไม่เชื่อเขาอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้แตกต่างออกไป มนุษย์ระดับแปดสามารถเอาชนะนางได้ ถังซานก็ตอบว่าพวกเราจะใช้โลหะเหล่านี้มาสร้างเป็นอาวุธ ขณะที่พูดก็ชี้ไปยังเสาวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรที่แตกหักจากการต่อสู้ หลิวฮั่วเอ๋อมองไปยังค้อนทลายสวรรค์ที่อยู่ในมือของถังซาน ก็สัมผัสได้ถึงลมหายใจที่คุ้นเคย ดูเหมือนว่าจะสร้างมาจากแร่อัคคีสวรรค์ แล้วเอ่ยถามต่อว่าจะสร้างด้วยวิธีไหน ถังซานอธิบายว่าเจ้าต้องใช้เปลวไฟที่มีพลังไม่ได้ด้อยไปกว่าตอนใช้ต่อสู้กับข้าก่อนหน้านี้ มาช่วยหลอมเสาเหล่านี้ให้กลายเป็นอาวุธ ด้วยอาวุธนี้พวกเราจึงจะมีโอกาสออกไปได้ หลี่ฮั่วเอ๋อบอกว่าใช้วัสดุชนิดเดียวกันเพื่อเจาะทะลุผ่านพระราชวังนักดาบเมฆาออกไปอย่างนั้นหรือ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ จักรพรรดิผู้หลี่ฮั่วเคยบอกกับข้าว่าเมื่อเจตนารมณ์แห่งดาบของข้าถึงระดับที่เขาต้องการ ข้าจึงจะเจาะทะลวงออกไปได้ ดังนั้นต่อให้เจ้าใช้วัสดุชนิดเดียวกัน ก็ไม่สามารถทำลายหลังคาที่นี่ได้อยู่ดี นางปฏิเสธความคิดของถังซานทันที ถังซานก็เอ่ยว่า เจ้ารู้ได้อย่างไร หากยังไม่ได้ลองพยายาม เจ้ารู้ไหมว่า วัสดุที่ถูกทำให้บริสุทธิ์สามารถทำลายวัสดุดั้งเดิมของมันได้ โลหะก็มีลำดับชั้นเหมือนกัน โลหะที่แข็งแกร่งกว่า สามารถทำลายโลหะที่อ่อนกว่าได้ หากไม่เชื่อข้า เจ้าก็ต้องฝึกฝนอยู่ที่นี่ไปจนถึงระดับราชาอสูรระดับสิบเอ็ด แล้วค่อยมาดูกันว่าเจ้าจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้หรือไม่ หลีฮั่วเอ๋อคิดอยู่สักพัก แน่นอนว่านางไม่มีความรู้ด้านการหลอมโลหะ จึงทำได้เพียงตกลง แล้วปลดปล่อยธาตุไฟบริสุทธิ์ออกมาจากฝ่ามือ ห่อหุ้มเสาวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรที่แตกหัก นางเผาไหม้นานกว่าสองชั่วโมง วิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ก็ถามถังซานอย่างหมดความอดทนว่า สิ่งนี้สามารถหลอมได้จริงๆใช่ไหม ถังซานมองดูเปลวไฟแล้วตอบว่า นั่นเป็นเพราะอุณหภูมิยังไม่เพียงพอ เจ้าต้องเพิ่มไฟขึ้นไปอีก หลี่ฮั่วเอ๋อเอ่ยว่า เจ้าแน่ใจหรือว่าจะทนได้ หลังจากข้าเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปอีก ถังซานตอบว่าไม่ต้องสนใจข้า ก็แค่การเพิ่มอุณหภูมิ หลี่ฮั่วเอ๋อเพิ่มไฟขึ้นไปอีก ทั่วทั้งห้องโถงในตอนนี้ร้อนขึ้นราวกับเตาเผา มีมงกุฎสีทองนกยูงสว่างขึ้นที่หน้าผากของถังซาน ก็มีชั้นแสงสีเงินปรากฏขึ้นอยู่เหนือผิวหนัง ช่วยป้องกันความร้อน ในเวลาเดียวกัน เขาก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เนื่องจากคุณภาพของวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรสูงมาก แม้แต่เผชิญหน้ากับเปลวไฟระดับพระเจ้าก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ยิ่งวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรมีคุณภาพสูง ก็ยิ่งสามารถสร้างเวทวงกลมลงในสิ่งนี้ในขั้นตอนสุดท้ายได้มากขึ้น ยังไม่เพียงพอต้องเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปอีก ถังซานพูดขึ้นอีกครั้ง หลี่ฮั่วเอ๋อมองดูถังซานที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรในตอนนี้ ก็สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า มนุษย์ ข้าจะใช้สุดยอดพลังของตัวเองออกมา หวังว่าเจ้าจะลงมือทำให้เสร็จโดยเร็วที่สุด หากข้าหมดแรง พวกเราทั้งคู่จะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย พูดจบ บนข้อมือขวาก็มีตาดอกบัวสว่างขึ้น เป็นเปลวไฟเก้าสี จากนั้นหยดของเหลวลงบนวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทร พริบตาต่อมา ภายใต้เปลวไฟเก้าสีที่เผาไหม้ วิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรก็ถูกทำให้อ่อนตัวลงอย่างรวดเร็ว อย่างน้อยนี่คือเปลวไฟที่เทียบได้กับระดับจักรพรรดิอสูร หลี่ฮั่วเอ๋อกัดริมฝีปากแน่นมันยากเกินไปที่จะควบคุมเปลวไฟชนิดนี้ได้ มีเหงื่อจำนวนมากปรากฏขึ้นที่หน้าผากของนาง เพียงเวลา สามสิบ วินาที วิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรก็อ่อนตัวลงได้ตามที่ถังซานต้องการแล้ว มีร่างจิ้งจอกสองสามหางปรากฏขึ้นทางด้านหลังของถังซาน พลังแห่งโชคทั้งหมดที่อยู่ในอากาศถูกนำออกไป มีหมอกสีขาวขนาดใหญ่ปกคลุมหลี่ฮั่วเอ๋อและถังซานเอาไว้ ถึงเวลาที่ต้องลงมือจัดการกับค้อนทลายสวรรค์และวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทร มีเสียงเต้งดังขึ้น ค้อนทลายสวรรค์ได้ทุบลงไปที่วิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรที่อ่อนตัว โดยพื้นฐานแล้ว เปลวไฟเก้าสีของหลีฮั่วเอ๋อไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู ตอนนี้แพร่กระจายเข้าหาถังซาน หลีฮั่วเอ๋อจึงใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของนางสร้างเป็นเกราะป้องกันให้กับถังซาน แต่ก็ถูกเปลวไฟเก้าสีเผาทำลายได้ในชั่วพริบตา เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ถังซานก็รีบใช้ค้อนทลายสวรรค์ทุบเร็วขึ้น เปลวไฟระดับจักรพรรดิอสูร หลีฮั่วเอ๋อย่อมไม่สามารถควบคุมได้ ถังซานใช้เทคนิควิธีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนออกมาอย่างเต็มกำลัง ตอนนี้หลีฮั่วเอ๋อไม่สามารถควบคุมเปลวไฟเก้าสีได้อีกต่อไป เปลวไฟที่เผาไหม้ก็เริ่มอ่อนกำลังลง ต่อมามีจระเข้สีสันสดใสปรากฏขึ้นทางด้านหลังของถังซาน และเปลวไฟเก้าสีก็ถูกแช่แข็งเป็นเวลาสิบวินาที มีสายลมพัดผ่านมา ถังซานได้กลิ่นหอมจางๆ นี่คือกลิ่นที่มาจากเปลวไฟเก้าสี หลีฮั่วเอ๋อเมื่อเห็นว่าเปลวไฟเก้าสีของตัวเองอ่อนกำลังลง จึงคิดจะเผาแก่นฐานธาตุไฟของตัวเอง เพื่อช่วยเร่งเปลวไฟให้มากขึ้น แต่ก็ยังไม่ทันได้เริ่ม จู่ๆก็มองเห็นแสงสีม่วงทองกระพริบในดวงตาของถังซาน จากนั้นนางก็หมดสติ ถังซานถอนหายใจเบาๆทางปาก พร้อมกับมีสัญลักษณ์ตรีศูลสีทองจางๆปรากฏขึ้นบนหน้าผาก ทั่วทั้งร่างกายของเขาตอนนี้เป็นแสงสีทองออกมา จากนั้นใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์สีทองของตัวเอง ควบคุมเปลวไฟเก้าสี แล้วยกค้อนทลายสวรรค์ขึ้น ตัวค้อนกลายเป็นสีทอง พร้อมกับใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์กระตุ้นพลังแก่นแท้ของเหล็กอัคคีสวรรค์ที่อยู่ในตัวค้อน จากนั้นโยนลงไปยังวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทรที่กำลังหลอมละลาย ความยากของการสร้างอาวุธนี้คือ การหลอมรวมแร่เหล็กอัคคีสวรรค์เข้ากับวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทร ถังซานจึงต้องใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์เป็นจำนวนมาก ในการผสานสองสิ่งนี้ให้รวมเข้าด้วยกัน แต่เขาเองก็ไม่กล้าปล่อยให้ตะเกียงน้ำมันแห้งขอด จึงปิดใช้งานจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ในตอนนี้เปลวไฟเก้าสีกำลังห่อหุ้มโลหะผสม ระหว่างแร่เหล็กอัคคีสวรรค์กับวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทร สองวันต่อมา ตรีศูลสีดำก็ก่อตัวขึ้นอยู่ตรงหน้าถังซาน ขนาดและน้ำหนักเหมือนกับตรีศูลเทพสมุทรในชาติก่อนทุกประการ อย่างไรก็ตามตรีศูลนี้เป็นเพียงต้นแบบอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างมาจากแร่เหล็กอัคคีสวรรค์กับวิสุทธิ์แร่เงินมหาสมุทร ที่ตรงกลางใต้ใบมีดทั้งสามใบเป็นช่องว่างวงกลมดูสะดุดตา นี่คือวงเวทวงกลมที่ถังซานใส่เพิ่มลงไป หากเขาทะลุเข้าสู่ระดับพระเจ้าได้ในอนาคต อาวุธชิ้นนี้ก็จะกลายเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ ตรีศูลนี้หากอยู่ในมือของถังซานจะหนักเพียงหนึ่งร้อยแปดจินหรือห้าสิบสี่กิโลกรัม แต่หากโจมตีศัตรูจะหนัก หนึ่งแสนแปดพัน จินหรือ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลกรัม นี่คือปาฏิหาริย์ที่ทำสำเร็จได้ด้วยการใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ในการบีบอัดเพื่อให้แร่เหล็กอัคคีสวรรค์กับวิสุทธิแร่เงินมหาสมุทรรวมตัวเข้าด้วยกันจนมีความหนาแน่นที่สูงมาก หากเทียบกับชาติก่อนข้อดีของตรีศูลนี้คือสามารถเก็บไว้ในทะเลจิตวิญญาณได้ซึ่งจะช่วยให้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของถังซานแข็งแกร่งขึ้นเนื่องจากมีแร่เหล็กอัคคีสวรรค์เป็นส่วนประกอบซึ่งนี่คือคุณสมบัติพิเศษของแร่ชนิดนี้โดยเฉพาะทางด้านค้อนทลายสวรรค์เหลือเพียงสองในสามของขนาดเดิมและหนึ่งในสามอยู่ในตรีศูลถังซานหยิบตรีศูลขึ้นมาพร้อมกับปลดปล่อยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ออกมาเล็กน้อยแพร่กระจายไปทั่วทั้งตรีศูลเคลื่อนที่ผ่านใบมีดทั้งสามใบแล้วลงมายังด้ามจับมีลวดลายคลื่นน้ำสีทองจางๆปรากฏขึ้นอยู่บนตรีศูลให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับตรีศูลเทพสมุทรในชาติก่อนมาก วงเวทวงกลมที่อยู่ตรงกลางใต้ใบมีดมีหน้าที่ในการขยายจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ให้เพิ่มขึ้นซึ่งหมายความว่าหากถังซานถ่ายทอดจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ลงไปที่ตรีศูลก็จะทำให้ตรีศูลนี้กลายเป็นสีทองได้ในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งจะสามารถใช้ทักษะของเทพสมุทรได้ ถังซานมองไปที่ตรีศูลสีทองอารมณ์ในแววตาเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายในอดีตเขาเติบโตมาพร้อมกับอาวุธวิเศษชิ้นนี้หากไม่มีตรีศูลเทพสมุทรเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องตายไปแล้วกี่รอบโดยเฉพาะทักษะตรีศูลทองคำเงาสิบสามที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก เมื่อครั้งในอดีตการต่อสู้ของเหล่าทวยเทพในหลุมดำเป็นเพราะการมาถึงของตรีศูลเทพสมุทรจึงทำให้อาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวได้เป็นผู้นำในการทำศึกแม้ว่าตรีศูลนี้จะเทียบไม่ได้กับตรีศูลเทพสมุทรในชาติก่อนแต่สิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมชิ้นนี้ก็ถูกสร้างขึ้นโดยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเทพสมุทรรุ่นก่อนแม้จะสร้างมาจากแร่เหล็กอัคคีสวรรค์กับวิสุทธิแร่เงินมหาสมุทรก็ตามแต่สักวันหนึ่งอาวุธชิ้นนี้ที่อยู่ในมือของถังซานจะแข็งแกร่งขึ้นและจะไม่ด้อยไปกว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นอื่นๆในเวลานี้มีบางสิ่งที่ถังซานไม่ได้สังเกตเห็นนั่นคือมีพลังศักดิ์สิทธิ์บางอย่างค่อยๆไหลมารวมตัวกันที่ตรีศูล หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่อาณาจักรพระเจ้าโต้หลัว ถังวูหลินที่เป็นสมาชิกสภาของอาณาจักรพระเจ้าโต้หลัวจู่ๆก็รู้สึกว่าตรีศูลเทพสงสารสะเทือนและยังปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ออกมา ลวดลายคลื่นน้ำสีทองจางๆบนตรีศูลเทพสมุทรแผ่ออกมาเป็นวงกลมสิ่งนี้สร้างความประหลาดใจและความตื่นเต้นอย่างยิ่งต่อถังวูหลิน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ ท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
สวัสดีครับผมก่อนออกจากบ้านทุกวันของผมนะครับก็ นี่ครับ กาแฟคู่ใจของผมกาแฟพระจันทร์ยิ้มนะครับผม กลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมอร่อยนะครับที่สำคัญทำมาจากกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสานกับสมุนไพรจากธรรมชาติ ยี่สิบเก้า ชนิดนะครับผมก็ที่สำคัญปราศจากน้ำตาลและ คอเลสเตอรอลนะครับผมผู้ที่เป็นเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลทานได้ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ